วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ บ่แม่นมากินอาหารว่างพี่น้อง อาหารอีสานบ้านๆ เฮาครับ โอ้ แกงใส่กระทะ <laughs> เป็น โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แกงเขียดน้อยครับ เบิ่ง แกงเขียดน้อยใส่ผักดางส้มขมครับ ขออนุญาตเทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ ผักดางส้มขม ดอกผักบัวครับ หมากบวบ หมากอื้อ โอ้ย บ่แม่น หมากอื้อบ่มี
บังหน้าเอาละ
เขียดน้อยอ้อยตอยเลยครับ โอ้ย บ้านๆ บ้านเฮานี่แหละครับ โพมกำลังฮ้อนพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ก็มี ตัวน้อยก็มี มีฮอดเขียดอีโมครับ
อุ้ย
มา พอหลายใหญ่ห่าง หอม แซ่บๆ ยามมื้อแลงครับ พี่น้องท่านใดสนใจ บ่ว่าสิเป็นเขียดน้อยก็มีพี่น้อง มาเด้อครับ สู่คู่สู่คน ทางพ่อดำนี่สิจัดทางผัก นี่ อันนี้ โอ้ ฮ้อนเนาะระเบิดเนาะ โอ้ เอา ฮ้อนๆ นั่นนี่แล้วมันจึงแซ่บ สำหรับปีผักครับ ผักบัว
ดูนี่ไง
ฮ้อน เขียดหมู เขียดหมู เขียดอีโมตัวใหญ่ๆ ใส่เบิดโตเลย มัน แกงมาใหม่ๆ แล้วก็มากินเลยนะครับนี่ ถ้าเอาผักขึ้นมาสู่ระเบิดกินก่อน ใส่ผักหลายๆ ใส่น้ำข้าวเบอร์ข้นๆ ครับ นั่น ขี้มูกแตกบ่ เบิ่งผักดางขม ผักบัวเลยครับ ผักบัวดอกคุณว่า ปุยรวยนำมะเขือเกลือ ส้มปุยรวย
อุ้ย ฮ้อน ก็อดทนไว้
แซ่บล้านโลกเลยครับมื้อนี้ บ่ต้องถามระเบ้อ ถามพ่อดำเลย เขียดน้อย เอา พิมพ์คำว่าสนใจมาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจครับ อยากสดฮ้อนๆ แซ่บๆ นำพ่อดำ
แซ่บ
เฮาใส่ผักดางส้มดางขม มันสิอำลำเนี่ยพี่น้อง เอาผักคำใหญ่ๆ ดีกว่า
ร้อน
อยากซดคือกัน โอ้ย ว่าเป็นเสียงเครื่องสูบน้ำ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผัก อายะเลยครับ เบิ่ง กินผักเบิดปลาคนก่อนนะ โอ้ย เบิ่ง จะอ่อนซ้อนพี่น้อง นี่ยอดอ่อนๆ ครับ
เอาส่ำนี้ เขียดโม่อีกแล้วบ่ดำ
เขียดโม่อีกแล้ว จัดไป
นี่ดิ เขียดโม่
ผู้เพิ่นบ่กินกบกินเขียด ต้องขอโทษขออภัยนำครับ ทางนี้แซ่บ <laughs> สดใสเป็นบ่วงเป็นบ่วงเลย เอ้า ฮึบ เอาเบิ่งเขาเบิดติ๊บเลยเด้อมื้อนี้
เหลือหนึ่งชั้น
พิเศษผักขนาด
เพิ่นกินบ่ฮอด 10 นาที
ผักนี่ครับ หนึ่งลวกจ้ำแจ่ว แซ่บ
แม่น อื้อหือ แบบหลาย เออ มา
คือว่า
มา
แกงปูแกงปลานั่นนี่
อู้ แบบหลาย
เฮ็ดคำใหญ่แท้บัดนี้
อุ้ย อุ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนคือกัน พ่อดำฮ้อนเนาะ โอ้ย แซ่บ แซ่บ
มีเบิดสุผักอีหลีพี่น้องมึง ผักบัวดอก
แซ่บ
เฮ็ดโอตัวเลยบัดนี้
น้ำคือไหลจาก
ผักอีส้มอีขมสวนหนึ่งเลย เบิด
ฮะ
ผักสวนหนึ่ง
ผักสวน ผักเอามาแต่ไส
ตัวอ้วนขนาดครับ เขียดอีโม่ โอ้ย บ่แม่น เขียดน้อย
มีเนาะ เขียดทราย เขียดหยังนะ เขียดทราย เขียดโม่ เห็นนะ อ๋อ มีเสียงเขียด
จัดไป อีสานแซ่บๆ ครับ หาอยู่หากินง่ายๆ บ้านๆ เฮา มันเป็นยามฮ้อนครับ ออกยามกลางคืน พี่น้องก็ไปหาก้าน มาบ่ พ่อดำสิพามาก้าน มื้อแลง
อ๋อ พามาแล้ว
โอ้ ผักนางตู่ก็มีระเบ้อ
มันอยู่เนี่ย มันอยู่ในคันนาวะ
รวมตอเฟือง
อ๋อ
ตอเฟืองกำลังล้ม
เดี๋ยวมื้อแลง เดี๋ยวพามาดักก่อน
บวบหอม
พัน
เขียดน้อย ค้างไว้คืนหนึ่งครับ ให้ขี้ดินมันออก เอากินได้ไหม สปันเท่าใด มันคำใหญ่โพด คือบ่ยุบ ยุบผักนี่
งั้นขอลองน้ำก่อน
ลองน้ำก่อนว่าซั่น แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ขมอำลำจักหน่อยครับ แกงบ้านๆ แกงลาวๆ เฮา ผักบัว ผักบัวดอก ดอกผักบัวเลยเพิ่นเอิ้น
ความมือ
สุดยอด
บ่ 10 นาที 8 นาทีอะ
สดเพื่อพี่น้องนี่ละเบ้อ เห็นบ่ เขียดน้อยเฮา
ก็สดน้ำว่ะ แทน แทนเขา
เฮ็ดได้อีกเมนูหนึ่ง หมก เฮ็ดได้อีกเมนูหนึ่ง ซั่ว ซั่วก็ได้ครับ เขียดน้อย
เฮาหมกหรือซั่วเนี่ย
อันนี้เฮาแกง แกงใส่ผักหลายๆ ครับ แม่น เอา คำสุดท้ายท้ายสุด กินเพื่อพี่น้องเอฟซีเฮาครับ ผู้เพิ่นอยากกินนำ เอา พ่อดำกินเพื่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ครับ แซ่บ เขียดยามนี้มัน พี่น้องหลายคนก็อาจจะถามว่ามันคาวบ่ คาวเดียวเบิดนะ เอาที่ใส่ คำสุดท้ายท้ายสุดครับ นี่เพื่อแม่ๆ เอฟซีจ้ำน้ำซ้ำ โอ้ย
เอาผักอะ
เพื่อแม่ๆ เอฟซีนี่ติ เออ โต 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 อุ๊ย ผักน้ำส้มน้ำขมครับ สุดยอดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวระเบิดเลยเด้อ มื้อนี้กินแซ่บแฮง ข้าวคำใหญ่ๆ กินกับแกงเขียดน้อยครับ แกงใหม่ๆ ฮ้อน
ๆ หนึ่ง สอง
บัดโต ตาสวดตาดูนออกบาดนี้ <laughs> อ้าว พี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นเขียดขาคำ บ่ว่าสิเป็นอิหยังวะ น่องงัวน่องควาย โอ้ย ขายดีแฮง จักปานนั้นก็ยังลืมอยู่ เอา สนใจอีหยังกะทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ หรือว่าพี่น้องอยากให้พ่อดำน้องกันเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่ง กะทักทายเข้ามาใต้คอมเมนต์ครับ เนาะ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ พี่น้องผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นบ่จักของแซ่บดอก ผู้เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็บ่กินเด้พี่น้องเอ้ยนี่ กบเขียด อันนี้เขียดน้อย แซ่บ ลูกกบ แม่นบ่
แม่น
<laughs> เขียดน้อยก็เฉพาะเขียดน้อยครับ เขียดโม่ก็สิโตใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย สิส่ำ 2 นิ้ว ปิ้งกินกับตำบักถั่วนะ อันนี้เขียดน้อย หมก ซั่ว แกง แม่น แซ่บ เฮ็ดได้หลายเมนู แล้วแต่พี่น้องสิเอาไปเฮ็ดเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ